เอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับน้องโฟกัสค่ะ
โบนัสค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็อยู่ที่ สะ
จะเป็น
เลน วันเวคาเฟ่ค่ะ
วันเว ย์
เปิดมาก็จะเจอกับรถสีเหลืองเลยนะคะ
รถเต่านะคะเนี่ย
คือเป็นรถเก่านะคะคาเฟ่นี้เนี่ยมีความเป็น
เอ่อ
เอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ
ใช่
คือมองข้างนอกสวยมากเลยนะคะ ก็เอกลักษณ์ signature ของเขาก็คือ นี่ค่ะก็จะมี
เป็นป้าย
ร้านที่ใหญ่แล้วก็นี่ค่ะรถสามารถถ่ายรูปได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ว่า ต้องมาถ่ายรูปแล้วค่ะตรงนี้สามารถแอคท่าเท่ๆอย่างนี้ได้นะคะ ใส่แว่นเขียวนี่ก็เหมาะกับสีเหลืองมากเลยค่ะ แล้วนี่ค่ะมงกุฎก็สามารถใส่ได้ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ตามน้องโฟกัสมาเลยค่ะ เฮ้ยตอนนี้นะคะเราก็ถึงข้างในของวันเว
วันเว
แล้วนะคะ ก็ นี่ค่ะสวยมา
สวยมาก
ก
ต้นไม้
เยอะมากค่ะ
นี่นะคะก็คือเจ้าของร้านสวัสดีนะคะ
ค่ะ
เจ้าของร้าน สวยมาก
คนสวย
น่ารักที่สุดน่ารักน่ารัก
ก็
สมปาก
นะคะก็คือคุณพี่ทรายค่ะ
ใช่ค่ะ
จากร้าน วันเวย์ คาเฟ่นั่นเองค่ะ ก็ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะว่า signature ของร้าน มีอะไรบ้างคะ
อ่าของเราก็จะมีถ้าเป็นอาหารก่อนนะคะอาหารของเราก็จะเป็นข้าวหมูผัดกะปิ ซึ่งรสชาติจะดีแล้วก็อร่อยมากแล้วก็จะมีเอ่อ ขนมจีนน้ำเงี้ยวมีข้าวซอยสปาเกตตี้สปาเกตตี้ของเราก็มีหลายอย่างมีเบคอนมีหอยลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีทุก
อืม
โอ
อย่าง
้อาหารเยอะมากเลยนะค
อร่อยมาก ใช่เครื่องดื่มของเราก็จะมีชานมมีเป็นชา
มีขนมจีนด้วย
มีเป็นนม มีเป็นเนี่ยโซดาของเราจะมีมีหลากหลายเลยอะค่ะ เลือกทานได้ คนไม่ดื่มกาแฟก็จะมีเป็นพวกน้ำผลไม้อะไรพวกนี้ค่ะ
มีสมูทตี้ด้วย
สตรอเบอรี่สมูทตี้ก็มี
สมูทตี้
ใช่
สตรอเบอรี่สมูทตี้
อร่อยทุกทุกอย่างเลยค่ะ แล้วประกันต้องลองชิม
โปรดต้องมานะคะ
มาจังหวัดสุรินทร์นะคะใครไม่มาร้านนี้เนี่ยพลาดมากๆเลยใช่ค่ะ
และที่มาเยือน
จริงค่ะมาปุ๊บต้องมาเลยค่ะเพราะว่า
ตกแต่งได้สวยมาก
ใช่ตกแต่งได้ดีมากแล้วก็ได้กินกาแฟด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย
ก็
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ฝากร้านวันเดย์คาเฟ่ด้วยนะคะ
อย่าลืมมานะคะร้านสเรนวันเวย์คาเฟ่
วัดเสนเว
โอเคค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมมานะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เยี่ยมมาก